ช่วงอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือ
คุณผู้ชมวัตถุดิบนี่มีหลายอย่างนะผมเห็นมีอะไรบ้างนะมีเนยเนาะผักขมเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยเกลือ
ครับ ซอสปรุงรส
แล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็ทาร์ต
ทาร์ต สำเร็จรูป
แล้วที่ขาดไม่ได้นี่ปลากระป๋องกัปตันเรือที่จะแปลงเมนูปลากระป๋องให้อร่อยวันนี้นะครับอ้าวเริ่มเลยครับ
วิธีทำง่ายมาก เริ่มจากผัดผักขมกับเนย ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย นำใส่ทาร์ตสำเร็จพักไว้ นำไข่ไก่ 4 ฟอง ผสมกับน้ำซอสมะเขือเทศจากปลากระป๋องกัปตันเรือ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ผงกระเทียม ผงรากผักชี คนให้เข้ากัน หยอดใส่พิมพ์ทาร์ต และวาง top ด้วยเนื้อปลากระป๋องกัปตันเรือ อบไฟ 160 องศาเป็นเวลา 15-20 นาที เท่านี้ก็จะได้ทาร์ตปลากระป๋องแสนอร่อยไว้ทานกันในครอบครัวแล้วล่ะครับ
เสร็จแล้วคุณผู้ชมร้อนๆเลยชิมเลยนะโอ้โหนี่ออกมาได้เลยนี่มา1 2 3อร่อยอร่อยจริงคุณผู้ชมข้างในมันหอมเนยนะไปทำกันนะ
สนับสนุนโดย ปลากระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้น หาซื้อได้ตามร้านค้า หรือสั่งใน Shopee Lazada